สุดรันทดย่านั่งตายอยู่ปลายเท้าหลานที่นอนป่วยแขนขาอ่อนแรง และพิการมาแต่กำเนิด ญาติไร้เงินทำศพ ผู้ใหญ่ใจดียื่นมือเข้าช่วยเหลือ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ชุมชนเขาคูบา ว่ามีครอบครัวหนึ่งมีผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นผู้สูงอายุ ทราบชื่อต่อมาคือนางประนอมใยดี อายุ หกสิบสอง ปี โดยเบื้องต้นทราบว่าก่อนเสียชีวิตต้องคอยดูแลหลานที่ป่วยเป็นโรคแขนขาอ่อนแรง และพิการมาตั้งแต่กำเนิด ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ทราบชื่อคือน้องตองอายุ สิบสอง ปี ซึ่งตัวของย่าเองนั้นก็ป่วยมีโรคประจำตัวทั้งความดันสูงและเบาหวาน ไขมัน นอกจากนั้นยังมีโรคอื่นๆอีก แต่ด้วยความที่เป็นห่วงหลานทำให้ไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรคที่เป็นอยู่เกิดอาการกำเริบขึ้นมา ก่อนหน้าที่จะเสียชีวิตนางประนอมได้โทรศัพท์หาลูกสาวที่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งให้มาหามาอยู่เป็นเพื่อนหลาน เพราะตั้งใจจะไปหาหมอ แต่ไม่ทันได้ไปเกิดมาเสียชีวิตเสียก่อน สำหรับบ้านที่พักอาศัยอยู่นั้นมีขนาดกว้าง สองจุดห้า เมตร จากหน้าประตูบ้านลึกเข้าไปอีก สามจุดห้า เมตร โดยนอกเหนือจากสองย่าหลานแล้วยังมีลูกสาวอยู่ด้วยอีกหนึ่งคน คือนางสาวมิ้งอายุ สามสิบสอง ปี รวมเป็นสามคนที่พักอาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนี้ หลังจากที่นางประนอมเสียชีวิตลงลูกหลานที่ไปทำงานที่อื่นต่างรีบเดินทางกลับมาอย่างบ้านเพื่อมาหาแม่ แต่ความทุกข์ไม่ได้มีแค่แม่ที่เพิ่งจากไป ลูกๆไม่มีเงินจัดงานศพให้กับแม่ เมื่อนางบุญมีพรจะโปะผู้ช่วยประธานชุมชนเขาคูบาทราบ จึงออกเรี่ยรายเพื่อนบ้านและชาวบ้านในชุมชนเขาคูบา พร้อมทั้งนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปแจ้งต่อนายวินัย นาคนิวงศ์สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสระบุรี หรือสทต๋องเนื่องจากเกรงว่าจะไม่พอค่าใช้จ่าย โดยสทวินัยแจ้งกับผู้ช่วยประธานชุมชนว่า เดี๋ยวจะช่วยติดต่อไปยังผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่ง ชอบช่วยเหลือคนที่กำลังลำบาก พร้อมฝากไปบอกให้ไปติดต่อทางวัดไว้ได้เลย เพื่อจัดเตรียมสถานที่ไว้รอเมื่อรับศพแม่กลับมาที่วัด ต่อมาในช่วงเย็นลูกๆได้เดินทางไปรับศพของนางประนอมที่โรงพยาบาลสระบุรี หลังจากแพทย์ทำการชันสูตรแล้วมาทำพิธีทางศาสนาที่วัด บรรยากาศเป็นไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจ ต่อมานางบุญมีพรตะโปะผู้ช่วยประธานชุมชนเขาคูบา ได้นำเงินที่ได้จากการเรี่ยไรชาวบ้านมาช่วยทำศพมอบให้แก่ลูกๆของนางประนอม เป็นเงินทั้งสิ้น สามหมื่นหกร้อยยี่สิบเก้า บาท จากนั้นสทวินัยได้พานายประสิทธิ์อนุมานหรือที่รู้จักกันในนามเสี่ยเล็ก ผู้ใหญ่ใจดีที่กล่าวถึงมาพบกับลูกของผู้เสียชีวิต พร้อมทั้งมอบเงินสดให้เบื้องต้นเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างที่จัดงาน
ผมครอบครัว
และบอกกับบรรดาลูกๆของนางประนอมว่าค่าใช้จ่ายในส่วนต่างทั้งหมดจะรับเป็นเจ้าภาพดูแลเอง
ของนางประนอมใจดีนะ ผมขอขอบคุณ ทุกทุกท่านที่เมตตา แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะที่เอ็นดูพวกผมนะ ผมขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่แขขอบคุณน้าดวง ขอบคุณพี่เล็กนะครับ ขอบคุณท่านสสสสจด้วยนะครับ อันนี้ผมขอขอบคุณมากที่ที่ประกาศ เอ่อลงขันกันช่วยผมนะครับอันนี้ผมขอขอบคุณมากครับ
ลูกๆของนางประนอมรู้สึกซึ้งใจที่นายประสิทธิ์ทำให้จึงพากันกล่าวขอบคุณ นายประสิทธิ์ทราบว่าภายในบ้านยังมีหลานที่มีอาการป่วยอยู่จึงตั้งใจไปเยี่ยม เมื่อไปถึงยังบริเวณบ้านได้เข้าไปพูดคุยเพื่อให้กำลังใจ และจะทำการประสานกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้เข้ามาดูแลและช่วยเหลือต่อไป
โอ้ครับครับ เป็นไงบ้างอ่ะ ได้ยินป่าววันนี้ให้ตังค์ไปพันหนึ่งอ่ะวันเด็กอ่ะรู้ไหม กระทรวงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระทรวง พัฒนาสังคมแล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์เขาจะดูแล เดี๋ยวจะให้เขาดูแลเพราะว่า บ้านนี้เหมือนว่าไม่ พอย่ายาย ครับ ให้อยู่ในความดูแลของ
ถ้าขาดอะไรบอกผมได้
ได้ครับ อ๋อครับครับโอเค เรารู้ว่าที่เนี่ยก็เป็นชุมชนที่ว่าไม่ค่อยมีตังค์กันนะฮะส่วนมากจะเป็นคนจนที่อยู่ที่เนี่ยอ่าก็นั่นแหละบางทีเขาก็ดูแลตัวเองไม่ค่อยได้ก็จะช่วยเขาหมดเลย
วันนี้นะฮะก็ได้ทราบข่าวว่าคุณแม่ประนอมใยดีนะฮะได้เสียชีวิตลงนะฮะว่า ไม่ทราบสาเหตุนะว่า ว่านอนป่วยแล้วก็ เสียชีวิตไปเฉยๆนะฮะก็ ผมก็ได้เข้ามาดูแลนะฮะว่าจะทำยังไงดีเพราะว่าก็มีเด็กที่พิการอยู่คนเมื่อวันเด็กเนี่ยผมก็ได้ ให้เงินไปนะฮะให้ ให้วันเด็กอะฮะให้ไปแล้วก็เพิ่งมาทราบข่าวเนี่ยว่า คุณแม่ประนอมใยดีเนี่ยได้เสียไปทีนี้เด็กก็มีปัญหานะเพราะเป็นเด็กออทิสติกแล้วก็พิการนะฮะ ก็เลยเข้ามาดูแลว่าจะทำยังไงดีก็ ผมก็ ทางชุมชนทางเนี้ยก็ได้รวบรวมกันนะฮะได้เงินไป สามหมื่นบาทนะฮะแล้วก็ ส่วนตัวผมก็มอบไป ห้าพัน นะในการช่วยเหลือของงานศพของแม่คุณแม่ประนอมใยดีนะฮะถ้าขาดเหลือประการใดผมก็พร้อมที่จะดูแลแล้วก็ในเรื่องของเด็กเนี่ยนะฮะก็จะให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้าดูแลนะฮะว่าเขาจะอยู่ยังไงยังไงนะฮะก็จะช่วยประสานให้นะครับ
เอาว่าไป
อืม อ่ะหนูในฐานะประธานชุมชนหนูดูแลลูกบ้านอยู่เขตหนึ่งเขาคูบาหนึ่งค่ะ
อืม
เพราะว่า ก็มีพี่เล็กอะมานะแล้วก็ต๋องพี่เหนียมแล้วก็ทีมงานของต๋องที่มาช่วยเหลือ ประกาศช่วยเหลืองานศพที่ประนอมใยดีพี่ต้อยค่ะหนูก็ช่วยเหลือประสานงานดูแลในซอยนี้ค่ะซอยหกค่ะ
อืม ไม่ใช่เกี่ยวกับเกี่ยวงานศพเนี่ยเรามีช่วยอะไรเขาบ้าง
ดูแลลูกบ้าน โอ้หนูอ่ะ
ได้หลายอย่างเลย
อืม
ได้หลายอย่าง
ค่ะ
ไม่ใช่เช่นที่ว่าวันนี้เก็บ
ค่ะ วันนี้เหรอ
เก็บอะไรได้มั่ง
โอ้หนูอ่ะไปประสานเรื่องโรง โรงศพ
อืม
เออมูลนิธิสว่าง
แล้วเรื่อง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 ตังที่มอบอ่ะเอาได้ได้มายังไงเล่าให้ฟังหน่อย
วิ่ง โอ้ ได้มาที่ชาวบ้านในชุมชนเขาคูบาหนึ่งและเขาคูบาสอง
อ่า
มีน้ำใจช่วยเหลือกันค่ะ
อืม เหรอ
บริจาคค่ะ
บริจาคช่วยเหลืองานศพ
ค่ะบริจาคช่วยเหลือคนละร้อยสองร้อยแล้วแต่ศรัทธาค่ะ
ได้เป็นเงินเท่าไหร่
สามหมื่นหกแล้วพี่เล็กอนามานช่วยต่างหากห้าพันค่ะ
อืม รวมแล้วสี่หมื่นกว่าเนาะ
ค่ะ